ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับพี่ๆก็จะพามา ชมนะครับ ตำหนินะครับของพระปิดตาครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ปี 53นะครับทั้งสองเนื้อนะครับ เนื้อดำกับเนื้อฟักทองนะครับ ว่า มีตำหนิในการดูยังไง ดูเก๊แท้ยังไง เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นที่ผมดูเนาะแบบไหนบ้างนะครับ ก็เอามาเป็นภูมิคุ้มกันให้พี่ๆทุกท่านนะครับ จะบอกว่าพระปิดตารุ่นนี้นะครับ สร้างแค่ 599 องค์นะครับ เป็นเนื้อดำ 599 องค์ แล้วก็เนื้อฟักทอง 599 องค์นะครับ ตอนนี้เก๊ก็มีแล้วนะครับ ก็จะพามาพี่ๆมารับชมกันนะครับ ว่าจะดูกันยังไงครับ นี่ครับ พาชมเนื้อดำก่อนนะพี่ๆนะ นี่ เนื้อดำนะครับ ผมไม่อยากจับมากเนาะเพราะมันมีเกศาหลวงปู่อยู่ติดอยู่นะครับ เนื้อดำนะครับ ความสวยนะครับของเนื้อดำครับ อันดับแรกก็ดูความคมชัดเลยนะพี่ๆเรื่องตะกรุดเนี่ยมีปัญหาที่ บางคนก็บอกว่าตะกรุด เล็กเก๊มั่งตะกรุดใหญ่แท้มั่งอันนี้ไม่จริงนะครับ ผมบอกได้ก่อนเลยผมการันตีได้เลยว่าไม่จริง เพราะว่า ตะกรุดในการทำเนี่ยครับเขาใช้ตอกลงไปนะครับตะกรุดเงินนะครับตอกลงไปนะครับ ตอกลงบางทีก็ตอกจมมั่ง บางทีก็ตอกมิดลงไปบ้างตะกรุดโผล่มานิดนึงบ้างอันนี้ เราจะไปดูตะกรุดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องดูโดยรวมทั้งหมดเนาะพิมพ์ของพระความคมชัดต่างๆนะครับ ของด้านหลังด้านหน้านะครับ นี่ครับ นี่เนื้อฟักทองครับนี่เกศาติดนะครับเต็มเลย ความคมชัดของนิ้วมือเนี่ยครับมันก็ต้องดูนะครับ การแตกการลานของพระผงนะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับ การแตกการลานเป็นเรื่องปกตินะครับ ของพระปิดตาหรือพระผงทั่วๆไปนะครับ สมเด็จเขาก็แตกลานเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นก็นี่ครับ การดูปิ้นเนาะปิ้นของข้างหลังด้านหลังพระนะครับ การปิ้นแล้วก็ตัวหนังสือการ บล็อกนะครับนี่ครับคมชัดนะครับ นี่นะครับนะผมพาดูเนาะพาดูเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ มันๆหน่อยแต่ว่าเกศาติดทุกองค์ติดมากติดน้อยแล้วแต่นะครับผมบอกก่อนว่ามัน ไม่แน่นอนนะครับ ว่ามันติดเยอะติดน้อยแค่ไหนนะครับ ไฟสะท้อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยความคมชัดนะครับดูนะครับ นี่ครับมือนะครับเดียวเลยนะครับ ความคมชัดมือครับต่างๆนะครับ นี่ครับ นิ้วมือนะครับ นี่ครับ มันดูได้หลายจุดนะครับดูทั้งนิ้วมือ นี่ครับพิมพ์นะครับความคมความชัดนะครับ มวลสารต่างๆนะครับพี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะพี่ๆนะ นี่ครับ นะครับความคมครับ นิ้วมือนะครับชัดเจนนะ เม็ดเกศานะครับเป็นก้อนๆนะครับเป็น กลมๆเลยนะครับ มวลสารนะครับ นะครับความคมชัดนะครับของพิมพ์เนาะ นี่นะครับ ตะกรุดไม่ต้องไปสนใจนะครับตอกจมบ้างอาจจะจมไปแล้วก็อาจจะเห็นขึ้นมานิดนึงเล็กใหญ่ไม่สำคัญครับ นะดูโดยรวมนะครับ นะครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ ครับลึกเลยนะครับมวลสารชัดเจนนะครับนี่พี่ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ แท้ไม่แท้นะครับการแตกการลานก็เป็นเรื่องปกติการปิ้นนะครับ ของการถอดบล็อกออกมานะครับ มีขอบปิ้นนะครับริมๆนะครับ นี่ ครับ จะพระจะคมครับพี่พระจะคมนะครับ นี่ครับ ดูมือเป็นมือครับ นี่ครับมวลสารนะครับ คมทุกองค์นะครับ ข้างหลังนะครับ ลึกครับชัดเจนนะครับ นี่ครับสีดำนะครับสีดำก็เกศาชัดเจนเหมือนกันเนาะ นะครับมันชัดเจนอยู่แล้วครับมัน ดูไม่ยากหรอกครับ นี่ครับ นี่ครับดูเม็ดเกษานะพี่ๆคมชัดนะครับมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ดูครับเส้นเกษาติดเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเนาะ ก็มีเนื้อปิ้นนะครับด้านหลังมันจะมีปิ้นแทบทุกเลยครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดเนี่ยมีปิ้นเหมือนกันนะครับ เสาห้าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข มันจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับพี่ นี่ครับการแตกการลานก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ปกตินะครับ ต่อไปนะครับพี่ นี่ครับ ความสวยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นี่ชัดเลยนะครับ แบบนิ้วมือเรียงกันนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ ความชมความคมของจุดต่างๆครับ สวยงามครับรุ่นนี้ ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมใช้ดู นะครับ นอกจากความคมชัดของพระแล้วนะครับพี่ ก็ อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ผมใช้ดูนะครับนี่เลยครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับพี่สังเกตนะครับนี่นะครับ ตรงคำว่าหงเนี่ยนะครับ แล้วก็พลิกมานะครับด้านหลังนะครับจะมีรอยตัดของบล็อกนะครับ ผมดูนี่แทบจะมีทุกองค์นะครับ รอยตัดของบล็อกเป็นรอยตัดนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นะนี่ครับเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นรอยตัดแบบนี้นะ นี่นะครับตรงคำว่าหงเนาะ นี่ชัดเจนเลยนะครับนี่ชัดเจนนะครับมีแทบจะทุกองค์นะครับเท่าที่ผมดู5องค์เนี่ยเดี๋ยวจะส่องทีละองค์ให้ดูนะครับพี่ นะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้นะครับ มีแทบจะทุกองค์ครับ ผมบอกเลย ครับ นี่ครับเห็นไหม ถ้าจะเห็นชัดอยู่นะครับนี่นะครับรอยตัดเนาะ นี่ครับเป็นรอยตัดแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับต้องมีนะครับ ติดมากติดน้อยต้องมีติดให้เห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่นะครับนี่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวดูองค์สีดำนะครับสีดำนะครับ ตรงเนี่ยสารสีแล้วก็พลิกมาเลยนะครับ สีดำอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่แต่สีทองนี่ชัดเลยนะเอามีเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นรอยจากบล็อกเลยนะครับ มีมากมีน้อยก็ต้องมีให้เห็นนะครับผมตัดสินตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้มีทุกองค์จริงครับนี่เห็นไหม ชัดเจนนะพี่ นี่ครับโอเคเลยนะครับ นี่ครับดูเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่ผม บอกครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่นะครับอันนี้ผมก็ดูของผมเองเนาะนั่งด้วย เป็นเทคนิคของผมเองนะครับแล้วแต่พี่ๆจะเอาไปใช้หรือเปล่าก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่พี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก็ มาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ตามสัญญานะครับว่าการดูยังไงเนาะ การเช่าพระจากผมนะครับผมรับประกันอยู่แล้วนะครับแท้แน่นอนนะครับเพราะผมจะไม่ปล่อยพระเก๊ออกจากมือครับผมต้องนั่งส่องดูก่อนครับว่า อันไหนที่ผมขาอันไหนที่ผมปล่อยเนี่ยมันต้องเป็นพระแท้นะครับผมต้องนั่งดูละเอียดเลยครับผมเจอจุดตรงไหนที่สามารถแบ่งปันพี่ๆได้ผมก็จะแบ่งปันให้นะครับพี่ๆวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มีทริคเรียกว่าทริคดีกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้พี่ๆรับชมประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้พี่เช่าหาบูชาพระ ของหลวงปู่ด้วย ความ รอบคอบมีสติครับแล้วก็เทคนิคของผมไปใช้ได้นะครับพี่ๆครับวันนี้ผมก็แบ่งปันเทคนิคดีๆครับประมาณนี้นะครับพี่ขอบคุณมากครับ